สวัสดีครับผมเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไฟท์คลับ
ที่ชลบุรี
ครับ
ที่เดิมเลยนะอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีพวกพี่ๆน้องๆในค่ายก็เยอะ
กระบวนในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20
สูงเท่าไหร่
177
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
62
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยได้หมดครับ
ครบเครื่องเลยวันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหมศิลธรรมเจอกันมากี่ครั้ง
สองไฟต์
ทั้งสองครั้งนี้เป็นไงบ้าง
แพ้กัน
เคยแพ้เขามาหมดเลยเหรอตอนนั้นนานยัง
พลิกแพ้ 2-3 ปีครับ
2-3 ปีแล้วแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ต่อยมาก็เหมือนจะชนะครับแต่แผ่ว
อ๋อหมดแรงไปเองแต่ตอนนี้มาเจอไฟที่3ตอนนี้กับตอนนั้นไม่เหมือนกันนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้ร่างกายเป็นไง
เกินร้อย
ไม่มีหมดแล้วนะ
ครับ
พร้อมเอาคืนไหม
ครับพร้อม
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ 127เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
127ครับ เกิน 0.5
ก็วิ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ล่าสุดเราต่อยไว้กับ
ต่อยกับพี่ลุงรังฤทธิ์ครับ
วันนั้นที่รังสิต
ใช่
ชนะเข้ามาใช่ไหมวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท126 127ครับต่อให้เขา
ร้อย อ๋อวันนี้127นี่ก็ร่างกายตัวนี้
เกินร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาคืนนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
60
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก FC แฟนคลับพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ผมใช่
ขอให้โชคดีขอบคุณครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ